สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่อง Nature FC ครับ วันนี้ผม จะพาท่านมาเที่ยวชม อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ นะครับ จังหวัด กาญจนบุรี ซึ่งที่ผมอยู่วันนี้นะครับ ก็จะเป็น ส่วนของ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาท่าน พาชม น้ำตก อันสวยงามนะครับ น้ำตกมีหลายชั้นนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของ ลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ ส่วนของอุทยานนะครับ ที่นักท่องเที่ยวทุกคน มาก็จะ มาบริเวณนี้นะครับ เป็นที่แรกที่ทุกคน มาก็จะพบเจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผม ก็ ที่ผมมาก็รถยนต์ก็100 บาทนะครับ แล้วก็ คนก็คนละ30 คนละ30 บาท นะครับถ้ามากางเต็นท์ก็ คนละ คืนละ30 บาท ครับ อันนี้ผมก็จะพาท่าน ชม เขาก็จะมี รถฉุกเฉินรถพยาบาลด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ผมจะพาท่านไปชม เป็นจุด กางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวนะตรงนี้ นะฮะ ตัวนี้ คืออะไรเนี่ยเวทีกลางแจ้ง เอาไว้จัดกิจกรรมมั้ง ตรงนี้เป็นจุดชมวิว นะ โอ้ สวยมากเลยนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น น้ำตก เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม มาชมจุดชมวิวก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับจุดชมวิว วิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม นะฮะ เป็นบ้านพักรับรองน่าจะเป็นหลังเก่า วิวสวยมากเลย เสียงน้ำตกดังสู้ๆเลยนะฮะ ข้างหน้าคือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เขื่อนศรีนครินทร์เป็นวิว เป็นภูเขา อันนี้เป็นกฎข้อห้ามของอุทยานครับห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าในน้ำตก นะครับเจ็บป่วยฉุกเฉินห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า นะครับ น้ำตกนะครับชั้น 4 ฉัตรแก้ว มาดู ความสวยงามนะครับ โอ้สวยจริงๆเลยนะครับน้ำตกนะมีหลายชั้นด้วย ชั้นนี้ชั้น 4เหรอ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างครับ เป็นน้ำตกที่สวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปดูชั้นล่าง นะครับ ผมจะเดินลงไปชั้นล่าง ซึ่งเป็นชั้นที่คน เล่นน้ำตกกันตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ ก็ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนักนะครับ ก็เงียบๆ อาจจะเดินไกลหน่อยนะครับท่านผู้ชม ทางเดินลงตรงนี้ ทำไว้ได้ดีมากนะครับเหมาะ คนผู้สูงอายุก็สามารถเดินได้ง่ายๆครับไม่ชันจนเกินไป ตรงนี้ผมเห็นแวบๆแล้วล่ะโอ้โหนี่เยอะนี่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวต้องเดินลงไปอีก สักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นจุด ที่คนชอบมาเล่นน้ำกัน แหมน้ำ ใสสวยมากเลย สีนี่น่าเล่นมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยสวยครับ แต่ผมเดินลงไปอีกสักหน่อย ถึงจุดที่ นักท่องเที่ยวชอบมาเล่นกัน จุดนี้เขาเรียกว่าชั้นที่3วังหน้าผา ครับวังหน้าผา เดี๋ยวต้องเดินไปทางนี้หน่อยนะ โอ้ เป็นน้ำตกที่สวยมากเลยครับ เขาบอกว่า โปรดอย่าดำน้ำกระโดดน้ำปีนหน้าผาโปรดงดใช้สบู่และแชมพู ในน้ำตก นะครับ ที่จริงผมว่า รู้สึกว่าจะสวยกว่าเอราวัณ ห้วยแม่ขมิ้นเนี่ย ถึงจะมา ลำบากแต่ก็ความสวยงามก็ทำให้หายเหนื่อยได้เลย นะครับ ดูสิ นี่ชั้นที่3โอ้โหครับท่านผู้ชม อยากกระโดดลงไปเล่นมากเลยนะครับ ดูสิ แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนด้วยนะครับเงียบสงบแล้วก็เล่นน้ำได้ ป่าก็ยังสมบูรณ์อยู่เลย ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ เพราะนักท่องเที่ยวก็ คือค่อนข้างไกลด้วยฮะก็เลยมาลำบากกันนิดนึงก็เลยไม่ค่อยเข้ามากัน แต่รับรองว่ามาแล้ว ความสวยงามเนี่ย แน่นอนเลย นะฮะ หายเหนื่อยเลยถ้าเห็นเนี่ย น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ เนี่ยฮะ โอ้ ถ้าท่านผู้ชม นี่ถ้าเราโดดลงไปเล่นน้ำตรงนั้นถ้าจะดีเนาะ โอ้โหนะฮะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย นั่งชมได้ทั้งวันเลยอะ น้ำก็ใสๆนะ ใสมากเลย นะฮะ เนี่ยฮะ น้ำตก เดี๋ยวเราจะไป ดูอีกหน่อย ข้างล่างนะฮะ ก้อนหินเยอะนะฮะก็เดินระวัง โอ้ครับ ตรงนี้ก็น้ำใสใสเขียวด้วย ครับท่านผู้ชม ดูสิ โอ้ ต้องขออภัยเดินอย่างระมัดระวัง หินลื่น ตรงนี้นะครับ ซอกเนี้ย ซอกตรงเนี้ย โอ้ ฮะโอ้ มันรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากเลย มันสวยงาม ธรรมชาติจริงๆธรรมชาติมันสร้างสรรค์ได้ดีมากเลยครับ ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ เนี่ยฮะ น้ำใสจริงๆเลยนะฮะ นี่ เมื่อกี้ผมเห็นปลาด้วย ฮะ นั่งฟังเสียงน้ำตก นะ นี่ชั้น3น้ำตกชั้น3ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ที่คนมาเล่นน้ำเยอะ ตรงนี้ คนน่าจะมาเล่นกันตรงนี้เยอะ แต่ดูสิท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้ยังเช้าอยู่ ยังไม่มีคนเลยนะฮะ อยู่ตรงนี้ไม่มีคนเลย เดี๋ยวผมจะเดินลงไปอีก ขออภัยนะครับ หินมันลื่นมากครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง ทางเดินก็จะเดินไปทางนี้ ธรรมชาติบันดาลให้เราอยู่ทุกที่ แล้วแต่เราว่าจะเดินทางและค้นหานะครับ ธรรมชาติ บำบัด ฟื้นฟู ถ้าชีวิตมัน คิดมากคิดเยอะก็ลองมานั่งน้ำฟังเสียงน้ำตกเล่นน้ำตกดูจะได้ผ่อนคลายบ้างนะครับ อันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่ง สวยมากเลย อันนี้ก็น่าเล่นนะครับ โอ้นะครับสวยมากมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็ไหลไปนี่เลย นี่ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะถ้าฝนตกน้ำจะแรงกว่านี้มั้ง แต่ถ้าฝนตกเนี่ย น้ำมันก็จะขุ่นๆเพราะน้ำป่ามาเยอะ อันนี้พอฝนไม่ค่อยตกหน่อยมันก็น้ำก็จะใสละ ก็ดูดีครับผม น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นหลายชั้นมากเลย โอ้เนี่ยผมก็จะเดินลงไปอีก ท่านผู้ชม นี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นอีกชั้นหนึ่ง โอ้เจอคนเล่นน้ำด้วยครับ ผมก็จะเดินลงไปตรงนี้นะฮะ เดินลงไปเรื่อยๆ สวยมากเลย นะครับ ดูสิ นี่ก็อีกชั้นหนึ่ง เป็นม่านๆเลยเขาเรียกม่านแม่ขมิ้นเลยอ่ะ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ มีอีกไหม นี่ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ชั้นนี้ก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งก็เป็นยาวๆนะครับ เป็นยาวๆดูสิ คือ ที่พีคเนี่ย สุดพีคคือ มันสุดยอดก็คือ ยังไม่ค่อยมีใครมา เล่นมากมายนักนะฮะก็เลย ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับอันสวยงาม นะครับ โอ้ ผมว่าน่าจะมีละครมาถ่ายมั่งอ่ะเพราะวันนี้เจอกองถ่ายอยู่ มาถ่ายทำ ละครอะไรเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ น้ำมันน่าเล่นมากเลย น้ำมันน่าเล่นทุกชั้นเลยอ่ะ ท่านผู้ชม ความสวยงามนะครับท่านผู้ชม โอ้ ดีมากๆเลยครับ เดินระวังนิดนึง ครับ อ๋อ นี่ฮะตรงนี้ก็น่าเล่น น่ากระโดดน้ำเล่นมากเลย อ๋อ สวยมากเลยครับ ตรงนี้ลงไปทางโน้น มีชั้นลงไปอีกนะเนี่ย ลงไปทางโน้นเลยอ่ะ เนี่ยฮะ มีอีกชั้นหนึ่ง คือลดหลั่นกันไปเรื่อยๆฮะ เดินชม ไปถึงชั้นหนึ่งเลยนะ ผมก็จะเดินเร็วนิดนึงนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปชม โอ้ตรงนี้ก็ สวย น่าเล่น โอ้น่าลงไปทั้งหมดเลย ดูสิท่านผู้ชม ดูสิ โอ้ อันนี้ คือม่านขมิ้น ชั้นที่สอง ยอดเลยครับ นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ เนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้โหสวยมากเลย ม่านขมิ้น โอ้ท่านผู้ชม ดูสิ โอ้ คือ ผมชอบนะฮะน้ำตกสวยงามอะไรเงี้ย ชอบมากเลย โอ้ชอบมากเลยฮะ เห็นน้ำตกก็มาหลายที่แต่ว่าที่นี่อะ คือ เป็นน้ำตกที่ สวยมากเลยอะนะฮะ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม